สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ พบกับ channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ ในหลากหลายมิติ หลากหลายแง่มุม ของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2562 ค่ะ อยากจะให้ยึดหลักตามลัคนานะคะ ถ้าเพื่อนๆทราบลัคนาเนี่ยขอให้ยึดจากลัคนาเป็นหลักเลย มันจะเป็นการดูที่เฉพาะเจาะไปที่ตัวเรานะ เพราะลัคนาเนี่ยเป็นการยึดตามโยกเกณฑ์ของเอาจากวันเกิด เดี๋ยวขอประทานโทษค่ะ เวลาเกิดของเรานะมาคำนวณหาตามหลักโหราศาสตร์ก็จะได้ตาม ได้ลัคนาออกมานะคะ เหมือนเอาเวลาหาจุดตกฟากนี่แหละค่ะ ทีนี้แต่ถ้าเกิดสำหรับท่านใดไม่ทราบลัคนานะคะ แต่ทราบเวลาเกิดเข้าไปใน Google ได้เลยค่ะ เขาจะมีเว็บไซต์ให้เราหาลัคนานะ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่ชัด ก็ไม่ต้องเครียดค่ะ ก็ยึดตามหลักราศีปกติไปนะคะ ชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 12 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ทีนี้ต้องอธิบายก่อนนะคะว่าการทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมองค์รวมนะ ทิศทางกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของความรักนี่นะคะ หัวใจของเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะ ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนตัวตัดสินใจนะ ว่าเราจะไปในทิศทางไหน ไม่มีใครกำหนดเรื่องราวของความรัก ของเราได้นอกจากตัวเราเองค่ะ ดังนั้นอยากให้เพื่อนๆนะคะ มีวิจารณญาณในการชมคลิป มีสติในการรับชม แล้วก็ทำใจให้สบายๆ จะได้ไม่เครียดจนเกินไปค่ะ แต่สำหรับท่านใดนะ รู้สึกอึดอัดขัดข้อง อยากเจาะลึกให้เป็นเรื่องราวส่วนตัวของเราไปเองเลย คนเดียวเลย อันนี้ต้องมาติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็การเปิดดวงส่วนตัวขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าต้องมีค่าครูนะคะ เพราะเป็นการเปิดดวงเฉพาะบุคคลนะคะ ทีนี้กลับมาเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ของชาวกรกฎนะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ ต้องบอกว่าบรรยากาศของชาวกรกฎในเดือนนี้นะคะ หลายคนเนี่ย มันมีความเหงาเกิดขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งคุณคิดว่าปีใหม่แล้วนะ เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เราจะเป็นคนใหม่ เราจะปฏิวัติจิตใจเราใหม่ เราตั้งเป้าตั้งธงไว้แล้ว จริงๆก็เหมือนจะทำได้ช่วงนึง แต่เดี๋ยวอยู่ดีๆ ความเหงาก็กลับเข้ามาจู่โจมเรานะคะ บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ดีก็เหมือนกับเหนื่อย เบื่อ ล้า แล้วก็รู้สึกเซ็งกับความรู้สึก คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของชีวิตภายนอกก็อาจจะปกติดีนะคะ แต่เหมือนคุณเนี่ยจะหมดพลังข้างใน เหมือนกับ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะ อ้างว้างนะ โดยเฉพาะเห็นเด่นชัดคือคนโสด คนที่ไม่มีคู่เนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่าอยู่ดีๆ ความเหงา จู่โจมจิตใจมากนะคะ คุณรู้สึกว่าเหมือนกับ มันทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข แล้วก็ทำให้คุณแย่มากๆเลยนะ ทำให้คุณรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะหาใครสักคนน่ะเข้ามาดามใจนะ อยากจะเหมือนกับรอคอย เมื่อไหร่เบื้องบนจะส่งใครสักคนที่ใช่มาให้เราสักทีนะคะ มันจะมีเรื่องราวของความคิดแบบนี้ด้วย หรือนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามแต่นะคะที่เคยจบความรักความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งไปนะไม่ว่าจะจบสวยจบไม่สวยหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกระทันหัน ในชีวิตคู่ของคุณในความสัมพันธ์ของคุณนะทำให้บางอย่างมันต้อง จบสิ้นไปอะนะไม่ว่าเขาผิดเราผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในเดือนนี้คุณมีบรรยากาศเหมือนอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะอยากให้คนคนนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของเราบางครั้ง มันมีการเหมือนแยกกันไปแบบที่ไม่เข้าใจกันนะคะมันมีการแยกจากกันไปเหมือนกับยังผิดใจกันอยู่ยังไม่ได้เคลียร์กันอยู่เลยแต่ก็เหมือนกับ มีความมันยัง คือตอนนั้นอาจจะอารมณ์โมโหด้วยอะไรก็ได้เลยรู้สึกว่าเหมือนกับยังไม่ได้กลับมาเคลียร์กันเดือนนี้นะตัวคุณเองล่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณมีความรู้สึกว่าอยากให้ เราได้กลับมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันบางครั้งตอนนั้นเราอาจจะเลิกกันด้วยความโมโหแต่ว่าเวลาผ่านเลยไปมาคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองยังต้องการเขาอยู่เขาหรือเธอคนนั้นยังเป็นสิ่งหนึ่งในใจของคุณอยู่นะยังเป็นคนที่คุณรู้สึกผูกพันลึกซึ้งหรืออยากสร้างอนาคตร่วมกันด้วยนะคะ ดังนั้นเดือนนี้นะคุณรู้สึกว่าอยากจะให้มีอะไรเกิดขึ้นเลยอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ดูแล้วเนี่ยมันมีบรรยากาศนะหลายๆคนอาจจะมีการบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คือตัวคุณเองอาจจะลดทิฐิมานะอะไรลงไปเป็นฝ่ายเข้าไปหาเขาไปหรือเธอคนนั้นมีเข้าไปง้องอนนะ ต้องบอกอย่างนี้ หรือคือเขาเรียกว่า มันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กันได้ในบางเคสนะคะคือไม่ใช่อันนี้เป็นภาพรวมวงกว้างนะคือต้องบอกว่าใครที่รอการเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่องคือเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มันยังจบไปแบบคาราคาซังจบไปแบบไม่สวยเดือนนี้มีโอกาสนะที่เบื้องบนอาจจะจัดสรรให้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นสามารถกลับมาเคลียร์กันหรือมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันหลายๆคนนะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ในช่วงนี้นะคะลดทิฐิมานะเปิดใจคุยกันนะหรืออะไรที่รุนแรงเกินไปก็อาจจะมีการถอยกันคนละก้าวเพื่อประคับประคองความรักให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้แต่สำหรับใครที่มีปัญหามันเหมือนกับคาราคาซังเป็นรักของเรา3คนอยู่นะ คือก็ไม่รู้จะตัดสินใจเลือกทางไหนตัดสินใจไม่ได้นะรู้อยู่แล้วว่าความถูกต้องเป็นยังไงแต่หัวใจเรามันบังคับไม่ได้ก็เลยยังอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนนะแล้วก็ไม่มีความสุขทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนต้องเลือกแต่ก็เลือกไม่ได้อะคนนึงก็รักคนนึงก็รักคนนึงก็ให้ความสุขแก่คุณคือมันเหมือนกับความรู้สึกเหมือนกับคุณบางครั้งเหมือนคุณจับปลาสองมือนะแต่จริงๆแล้ว มันยังเลือกไม่ได้จริงๆแล้วชาวกรกฎท่านใดที่เป็นแบบนี้อยู่คุณไม่ได้อยากเป็นนะคะแต่มันเหมือนกับ มันเป็นไปแล้วอะมันบอกไม่ถูกอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นบางทีคุณอยากให้เรื่องทุกอย่างมันจบลงไปเลยนะเอาไม่ต้องเอาใครเลยฉันเดินออกมาเลยจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันแต่มันก็ยังทำไม่ได้นะคะเหมือนกับคุณตัวคุณเองยังไม่ขอประทานโทษค่ะไม่เข้มแข็งพอที่จะตัดสินใจอะมันก็เลยยังเป็นละล้าละลังอย่างนั้นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายดีไปหมดนะคือบางที ในเดือนนี้คุณเหมือนถูกอะไรบังคับให้คุณต้องเลือกแต่คุณยังเลือกไม่ได้อะนะไม่รู้จะเลือกทางไหนแต่ทางในใจที่คุณเลือกถ้าเลือกไม่ได้ฉันจะไปเองไม่เลือกใครเลยถ้าปัญหาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้เรื่องราวแบบเดียวกันในมุมอีกมิติหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ถูกเลือกบ้างคุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะทำสร้างความอึดอัดให้กับคุณคือรักซ้อนในที่นี้มันก็หมายถึงกรกฎเป็นฝ่ายเลือกกับกรกฎถูกเลือกดังนั้นเดือนนี้มันจะอึมๆคึมๆมึนๆกันไปหมดเลยนะคะมันเลยทำให้คุณทั้งเหงาทั้งเศร้าอยากให้ทุกอย่างมันจบสิ้นไปใครมีภาวะแบบเนี้ยแต่มันไม่จบสักทีมันก็คลาคสังกันอยู่อย่างนี้ล่ะค่ะนะ ทีนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าประตูมันยังไม่เปิดออกเนี่ยก็ยังอาจจะต้องเป็นแบบนี้ไปอยู่นะคะ ทีนี้ต้องวกกลับมานะต้องบอกว่าชาวกรกฎหลายคนเนี่ย ยังเหมือนกับลึกๆคุณอยากจะรอคอยให้คนคนหนึ่งกลับมาใครก็ตามแต่นะที่เคยรักผูกจิตอะไรกับใครไว้บางคนคุณรู้สึกตลอดเวลาว่าเขาเป็นเหมือนกับคู่ของคุณน่ะเป็นเหมือนกับโซลเมทของคุณในอดีตชาติเป็นเหมือนสิ่งที่คุณตามหาเป็นสเปคทุกอย่างเป็นสิ่งตามเติมเต็มจิตใจคุณยังรู้สึกว่าคุณอยากให้เขากลับมานะอยากให้เขากลับมามากๆบรรยากาศเดือนนี้มันมีนะคะอาจจะเรื่องราวแบบนี้คุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสารอะไรกันไปนะแต่ว่าจะถามว่ากลับมาจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยมันอาจจะต้องมาคุยมาพัฒนาอะไรกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้นด้วยค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะต้องบอกว่าคนที่มีคู่แต่งงานแล้วหรือมีคู่ที่ดีอยู่แล้วต้องบอกว่าเดือนนี้มันแค่อาจจะเหงากันไปหน่อยห่างกันนิดด้วยหน้าที่ของการงานเนาะหรือว่าทำงานกันคนละที่มีรักทางไกลไม่ค่อยได้เจอกันยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องงานทำให้มันมีความคิดถึงซึ่งกันและกันนะคะดังนั้นเหมือนที่บอกนะใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะคะถ้าคุณมีเรื่องราวความรักอย่างนี้อยู่เนี่ยอย่าไปจิตตกเนาะอย่าไปน้อยอย่าไปน้อยใจแฟนเพราะทุกคนอาจจะมีภาระในชีวิตมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะบางทีที่เราต้องห่างกันเพราะมีเป้าหมายเพื่อเราจะได้เก็บเงินสร้างอนาคตร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเราก็ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะคะเขาเรียกว่าสื่อสารกันให้มากๆมันจะทำให้คุณกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ นะถ้าคุณมัวแต่จิตตกไม่ไว้ใจคู่กลัวคู่จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็ทำให้ความรักของคุณน่ะมีจุดบอดมีปัญหาทะเลาะกันทั้งที่จริงๆบางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ด้วยความที่อารมณ์คุณมันจะเหงาๆเป็นพิเศษอะค่ะเพราะชาวกรกฎเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำนะโอ้โหเรื่องความรู้สึกเนี่ยมันจะหวั่นไหวไปเรื่อยๆได้นะดังนั้น ก็ขอให้คุณใช้โซเชียลตรงจุดนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะมันจะมีลักษณะไพ่เตือนเข้ามาว่า ด้วยความที่บางครั้งบางคนเนี่ยห่างกับคู่นาน บางทีคู่ต้องไปทำงานต่างประเทศ คู่ต้องอยู่ไกลมากนะ แล้วก็เหมือนกับทำงานคนละแบบกับคุณ เวลาไม่ตรงกัน หรือว่า ไม่มีเวลาให้ ทำให้ความเหงาหรือความเศร้าอันเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณว้าเหว่ได้ แล้วก็อาจจะมีบรรยากาศที่อาจจะมีใครบางคนเนี่ยเดินเข้ามาในชีวิตคุณนะ มาสอดแทรกใจคุณน่ะ ทำให้คุณเผลอไผลหวั่นไหวไปได้นะคะ มันมีไพ่เตือนนะ ดังนั้นชาวกรกฎต้องเข้มแข็งนิดนึงนะคะ มั่นคงในเรื่องราวของความรัก ถ้าใครรู้สึกว่าเรามีคู่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย เพราะบางทีบรรยากาศเดือนนี้มันจะเป็นบรรยากาศนึงที่เหมือนกับว่า คุณจะมีพลังดึงดูดอะไรบางอย่างผู้คนเข้ามานะเดี๋ยวคนโสดไม่เท่าไหร่นะ แต่คนมีคู่เนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่า บางทียิ่งถ้าเกิดใครมีรักทางไกลอยู่ จุดนี้มันอาจจะทำให้คุณเผลอไผลไปได้ ไปไปมามาคุณก็ไม่โสด อีกฝั่งนึงก็ไม่โสด มาเจอกันนี่มันจะยุ่งมาก เพราะมันมีบรรยากาศเหมือนจะแบบนี้เข้ามาได้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ สำหรับคนโสดเน้นอีกครั้งนึงคะ เดือนนี้คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์และมีพลังนะ ดวงดาวเบื้องบนจัดสรร จังหวะนี้มาให้คุณ ขอให้คุณเนี่ยนะคะ เลิกเหงา เลิกเศร้า เลิกทุกข์แล้วค่ะ ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะ เริ่มต้นใหม่นะคะ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ จะมีเข้ามาสู่คุณนะ อาจจะมีพบรักในโลกออนไลน์ โลกโซเชียลอย่างเงี้ย หรือผ่านจากการแนะนำของผู้คนเข้ามา อาจจะไม่ใช่เป็นรักเลย แต่เขาเรียกว่ามิตรสัมพันธ์ใหม่ๆ ทำให้คุณไม่เหงานะคะ หรือแม้กระทั่งวงสังคมวงเพื่อนเนี่ยจะพาทำให้คุณได้พบเจออะไรใหม่ๆเข้ามาได้นะ ดังนั้นรีบกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ให้น่ารักสดใสร่าเริงเข้าไว้นะ สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเนี่ย มันจะเป็นพลังงานดึงดูดเหมือนกันนะ เขาจะดึงดูด คุณมองโลกแง่ดี มีพลังบวกก็จะดึงดูดคนแบบเดียวกับคุณเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณมองโลกในแง่ร้าย เหงาเศร้า มีพลังงานลบ ก็จะดึงดูดคนประเภทนั้นมาหาคุณ มันก็ทำให้คุณไม่เจอคนที่ใช่สักที ดังนั้นปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวนะคะ สำหรับทีนี้ไพ่ Oracle ความรัก ไพ่ใบแรก Reconciliation Is it safe for you to love very soon ต้องบอกว่านะ Is it safe for you to love เนี่ย ต้องบอกว่า คือลองดูสักตั้งหนึ่งนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎ คุณอาจ อย่าได้สับสนกับความรักนะคะ เขาเรียกว่าคุณจะปลอดภัยที่จะรัก คือที่พูดอย่างนี้เพราะว่าบรรยากาศเดือนนี้เนี่ยมันจะมีบรรยากาศที่ความรักจะมีผ่านเข้ามามิตรภาพสัมพันธ์ใหม่ๆจะมีบรรยากาศเข้ามา หรือแม้กระทั่งคนเก่าๆที่คุณคิดว่ามันจบไปแล้ว มันเหมือนกับยังจบกันไม่เคลียร์อะไรกันไม่สุด อาจจะมีการกลับเข้ามาในนี้ คุณน่าจะลองดูนะ ลองดู เพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ reconciliation การไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะ ดังนั้น เอาง่ายๆว่าถ้าคุณมีโอกาสจะมีสัมพันธ์ที่ดีสำหรับคนโสดนะลองเปิดใจให้โอกาสตัวเองก็ค่อยๆคบค่อยๆดูกันไปนะคะอย่าไปมองโลกในแง่ลบแง่ร้ายตลอดนะเพราะมันมีบางครั้งคุณก็จะสตันตัวเองว่าความผิดหวังอยู่อย่างนั้นนะคะ reconciliation นะมันมีการไกล่เกลี่ยประนีประนอมเกิดขึ้นได้สำหรับชาวกรกฎนะคะที่รอการเคลียร์ใจอะไรกับใครอยู่นะมันมีการเหมือนการย้อนกลับคืนมาของคนเก่าๆหรือความสัมพันธ์เดิมๆที่เรามันยังจบกันไปไม่สวยจบกันไปไม่สุดมันมีเข้ามาให้เราได้มาแก้ไขมันมีไพ่ของการแก้ไขอะค่ะการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะ very soon คุณลองเคลียร์พลังงานออกไปก่อนนะคะใครมีพลังงานลบอยู่นะหรือว่ามีเรื่องเหงาเรื่องเศร้านะปลดปล่อยพลังงานนั้นออกไปนะพลังงานบวกๆที่คุณสร้างขึ้นมาใหม่มันก็จะนำพาผู้คนเข้ามาหาคุณเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีหลากหลายแง่มุมนะคะเพราะเราก็จะตีความตามไพ่ที่เราเห็นเพราะว่าจะถามว่าเดือนนี้สรุปคนโสดเจอมีโอกาสเจอมิตรภาพความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆได้นะขอให้คุณเนี่ยเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเองเยอะๆนะคะบอกแล้วถ้าคุณมีพลังงานแบบไหนคุณก็จะดึงดูดคนแบบเดียวกันเข้ามาหาเราดังนั้นถ้าคุณมีพลังงานลบต้องเคลียร์ออกไปค่ะ รับรองว่าสิ่งดีๆนะคะสิ่งที่คุณรอคอยก็จะกลับเข้ามาสู่คุณนะคะก็ขอจบการพยากรณ์นะคะเรื่องราวของความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากแชร์คลิปของเก๋ไปเพื่อนๆของคุณได้มีความสุขร่วมกันด้วยค่ะสำหรับท่านที่มาดูใหม่นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ